สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและราศีสิงห์ทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นยังไงกันบ้างมีโชคมีลาภหรือไม่มารับฟังกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินโชคลาภความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะชาวลัคนาและราศีสิงห์ดวงชะตาของท่านนั้นยังถือว่าอยู่ในช่วงที่ดวงดีนะคะมีโชคมีลาภคนเมตตาช่วยเหลือดีการเงินก็ถือว่าดีขึ้นแต่ว่ายังมีอุปสรรคและปัญหาให้ท่านยังคงต้องแก้ไขนะคะมีเรื่องที่ทำให้ท่านต้องอึดอัดใจอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าดวงชะตานั้นยังคงดีขึ้นชัดเจนอุปสรรคต่างๆมีตามปกติเพราะว่าเป็นเรื่องปกติของชาวราศีสิงห์ที่มักจะทำงานไปมีอุปสรรคด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาเจาะลึกด้านการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงเดือนนี้งานของท่านนั้นจะเข้ามาเพิ่มนะคะมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆเป็นช่วงที่ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่มีการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อยขึ้นจะมีการติดต่อกับคนอื่นๆค่อนข้างที่จะบ่อยทั้งเดินทางไปพบเจอด้วยตัวเองหรือไม่ก็จะมีการติดต่อกันผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะเป็นช่วงเดือนที่บางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนเป็นช่วงที่ท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตา คนนึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเรียกใช้ไหว้วานค่อนข้างที่จะบ่อยและจะมีใครบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านหากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าบางครั้งเขาจะเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านเรื่องเงินเงินทองทองด้วยนะคะช่วงนี้ยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการช่วยเหลือให้มากๆเพราะว่าคนยังคอยทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโหไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งช่วงนี้ท่านโดดเด่นด้านการแก้ไขปัญหาค่ะ นั่นหมายความว่าท่านจะได้แก้ไขกับปัญหาให้กับคนอื่นในขณะเดียวกันหากท่านติดขัดมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือค่อนข้างเหนื่อยและทำงานไปใช้ความคิดไปนะคะคิดทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวมีเรื่องให้ท่านต้องคิดอยู่ตลอดเวลาปัญหาที่เข้ามา ก็ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ มีทั้งปัญหาจุกจิกและปัญหาที่จะต้องอาใช้ ระยะเวลาในการแก้ไขนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้คนยังคงเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของท่าน มีใครบางคนทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหนะคะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อนวู่วาม ห้ามปะทะคารมกับใครโดยเด็ดขาด งานเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริม แต่ในขณะเดียวกันในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีดวงที่จะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากทำด้วยเช่นเดียวกัน จะได้รับมอบหมาย จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานบางสิ่งบางอย่างให้ ช่วงนี้งานเข้ามาเพิ่มนะคะสำหรับท่านใดที่รับเหมาต่อเติม service ช่วงนี้งานเพิ่มขึ้น ลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ เป็นช่วงที่โดดเด่นกว่าช่วงที่ผ่านมาสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆ งานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยนะคะ บางช่วงท่านต้องหยุดงานบางงานเพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่า จะได้ช่วยเหลืองานของคนอื่นหรือว่าจะได้รับผิดชอบงานแทนคนอื่น จะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไว้วานให้ทำงานบางอย่างให้ และมักจะเป็นงานที่ท่านไม่สามารถบอกใครได้ ช่วงนี้หากท่านได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไรก็ตามนะคะ ทำให้เต็มที่ พูดให้น้อยทำงานให้มาก ท่านจะอยากทำหรือไม่อยากทำ ทำให้เต็มที่ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่กำลังแอบดูผลงานของท่านอยู่ หากท่านนะคะ ขยันตั้งใจทำงานไม่ขี้เกียจ ช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่พร้อมที่จะสนับสนุนผลักดันท่านเต็มที่ ท่านมีดวงจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ซึ่งท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน และข้อดีทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอ แต่ว่าบางปัญหาอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขนิดนึงขอให้ท่านใจเย็นๆ ไอเดียใหม่ๆด้านการงานจะเข้ามา มีดวงได้เริ่มทำอะไรใหม่นะคะ บางท่านจะได้เริ่มงานใหม่กับที่แห่งใหม่ มีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำ จะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง การเงินของท่านในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ รายรับของท่านนั้นถือว่าเข้ามาเพิ่มขึ้น แต่ว่าการเงินนะคะ จะเป็นลักษณะ เข้ามาจ่ายไปนะคะ เข้ามือซ้ายออกมือขวาในช่วงระยะเวลานี้ และที่สำคัญบางท่านนั้น มีดวงได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือว่าอาชีพเสริม มีคนช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย มีคนให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทั้งที่มีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน ในช่วงระยะเวลานี้พยายามนะคะ กระตุ้นยอดขายนะ อย่าขายแบบเดิมๆนะคะ แล้วท่านนั้นจะมี ยอดขายเพิ่มขึ้น หากท่านขายแบบเดิมๆท่านเครียดเลยนะ เพราะว่าจะประมาทคู่แข่งไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ คู่แข่งเองก็พยายามที่จะจัดโปรโมชั่นแข่งกับท่าน ฉะนั้นอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ ท่านจะต้องปรับเปลี่ยนการขายเรื่อยๆ พลิกแพลงการขายเรื่อยๆ ในช่วงระยะเวลานี้บางช่วงท่านจะเจอลูกค้าที่ใจดีช่วยอุดหนุนสินค้าของท่านทีละเยอะๆ หรือว่าช่วยสั่งออเดอร์เพิ่ม หากท่านใดทำงานประจำไม่มีรายรับพิเศษใดๆเข้ามาเลยเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณ การเงินของท่านก็ถือว่ามีเงินใช้คล่องมือขึ้น เพราะว่าท่านจะได้เงินพิเศษ บางท่านนะคะ หากทำงานประจำก็ได้เงินพิเศษ ค่าล่วงเวลาหรือว่ามีเงินพิเศษบางอย่างเข้ามา หรือมีใครบางคนให้เงินท่านใช้นิดๆหน่อยๆ และท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่ม มีโชคลาภแต่ว่าโชคลาภนั้นจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปนะคะ บางท่านก็แก้ไขกับปัญหาสำเร็จหรือว่าได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีข่าวดีด้านการงาน มีคนช่วยเหลือสนับสนุน support ด้านการเงิน แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่ค่อยจะโดดเด่น ถึงท่านได้ก็ได้ไม่มาก ฉะนั้นเสี่ยงแค่พอหามหอมปากหอมคอก็พออย่าเสี่ยงเยอะนะคะ ที่สำคัญโชคลาภจากตรงนี้ไม่ได้มีกันทุกคน การเงินของชาวลัคนาและราศีสิงห์ที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ มักจะมาจากความรู้ความสามารถและงานการลงมือทำของตัวท่านเองนะคะ บางท่านมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาสำเร็จมีโชคลาภและข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรองด้วย มีดวงได้เงินจากการ ปากให้โชคให้ลาภ นะคะ มันอาจจะเป็นการใช้เวลาในการพูดคุยนิดนึงต้องรอคอยนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วจะสำเร็จ ส่วนทางด้านภาระค่าใช้จ่ายของท่านในช่วงระยะเวลานี้ ค่าใช้จ่ายก็ยังคงเกี่ยวพันกับเรื่องราวภายในบ้าน มีสิ่งของภายในบ้านแตกหักชำรุดพังเสียหาย ต้องซ่อมหรือว่าซื้อใหม่ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะจุกจิก ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองคนรักหรือว่าบุตรหลานจะเพิ่มขึ้น มีค่าใช้จ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา และหากท่านนั้นตั้งใจที่จะซื้ออะไรให้กับตัวเองท่านก็จะได้ซื้อนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางของท่านจะเพิ่มขึ้น หมดเงินไปกับการพบปะนัดหมายหรือว่าออกงานสังคมค่ะ มีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ อาจจะเป็นสุขภาพของตัวท่านเอง หรือว่าสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัว แต่ว่าโดยรวมนะคะ การเงินถือว่าหมุนเงินได้คล่องขึ้นขอเพียงอย่างเดียว อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองก็พอ เพราะว่าท่านมีดวงเสียเงินเป็นระยะระยะนั่นก็หมายความว่าจะมีรายจ่ายเข้ามาไม่ขาดนั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นมีสติในการใช้เงินนะคะ คิดสักนิดก่อนที่ท่านจะซื้ออะไร สิ่งนั้นจำเป็นหรือไม่ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้ มีเสน่ห์และเนื้อหอมจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ หากท่านถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย ยังไงก็ขอให้ท่านเช็คดูประวัติของเขาให้ดีๆนะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจเขามาก เพราะคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้ มักจะเป็นคนที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว มีคนคุยแล้ว โดยเฉพาะคนที่มาจากโลกโซเชียลออนไลน์ไว้ใจได้ยากมาก สำหรับท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ท่านและคู่ครองจะพูดคุยกันน้อยลงนะคะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็ยุ่งงาน ขอให้ท่านใจเย็นๆด้วยเวลาที่ท่านอยู่กับคู่ครองคนรักนะคะ ระวังจะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะหัวร้อน ชีวิตคู่ช่วงนี้ อะไรที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยอย่าถือสาหาความกันมากนะคะ ระวังเรื่องเก่าๆเดิมๆจะทำให้ท่านทะเลาะกันได้ด้วยนะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงระยะเวลานี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ หรือว่าอาจจะเป็นการบริจาคโลหิตก็ได้นะคะ บริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ ช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วย และไม่มีคนดูแล หรือหากท่านมีโอกาสได้เข้าวัดทำบุญก็บริจาคเงินชำระหนี้สงฆ์บริจาคค่าน้ำค่าไฟ และเติมน้ำมันตะเกียงทุกครั้งนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านได้สมดังใจมุ่งมา่ปรารถนากราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านคือผู้โชคดีนะคะ ได้หยิบจับเงินแสนเงินล้าน สวัสดีค่ะ